ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็เป็นเบรกสุดท้ายของสัปดาห์นี้ ทำไมผมกล้าพูดเรื่องนี้ ผมไม่กลัวหรือท่านผู้ชมครับทุกคนเกิดมาในประเทศไทยนั้น ย่อมมีความจงรักภักดี แต่ความจงรักภักดีนั้นไม่ใช่จงรักภักดีแบบหลับหูหลับตา ไม่ใช่จงรักภักดีแบบขาดสติ ไม่ใช่จงรักภักดี แบบคนพิกลพิการทางสมอง เมื่อคนเราเกิดมาเป็นคนนั้นย่อมมี ความคิดเป็นของตัวเอง วันนี้ผมมีความจงรักภักดี ผมจึงต้องพูดเรื่องนี้ถ้าไม่พูดความเสื่อมอาจเกิดขึ้นหากจะไปแลกกับความสูญเสียของประชาชนผู้บริสุทธิ์ กับการที่ผมไม่กล้าพูดนั้นมันเป็นเรื่องที่เปรียบเทียบกันไม่ได้ ประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่สังเวยชีวิตไปกับระบอบประชาธิปไตยอย่างนายนวมทองไพวัน ที่ผูกคอตายเพื่อประท้วง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีทหารเข้าไปยึดอำนาจนั้น เป็นเรื่องที่ประชาชนควรสรรเสริญในความคิดของลุงนวมทอง การที่ประชาชนใส่เสื้อสีแดงลุกขึ้นมา เรียกร้องความยุติธรรมในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้และต้องพลีชีพในด้วยฝีมือของทหารที่นำอาวุธของประชาชนมาเข่นฆ่าประชาชนมันเป็นเรื่องที่เราควรลุกขึ้นมาประณามพฤติกรรมทหาร ทหารพวกนี้เป็นทหารของใคร แทนที่ทหารพวกนี้เป็นทหารของประชาชน ทหารพวกนี้กลับปฏิบัติตาม คนที่มีอำนาจกลับปฏิบัติตาม ระบอบเผด็จการทหารพวกนี้ไม่มีความยุติธรรมให้กับประชาชน ทหารพวกนี้ไม่รู้จักบุญคุณของประชาชน ที่ให้เงินเดือน กับตัวเองทหารพวกนี้เป็นทหารเนรคุณ สิ่งที่ทหารตำรวจพวกนี้รับใช้สถาบัน เพื่อต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ สถาบันคอยที่จะหยิบยื่นยศถาบรรดาศักดิ์ให้แต่ประชาชนหยิบยื่นเงิน เพื่อให้เป็นค่าครองชีพให้กับครอบครัวของตัวเองสิ่งที่ทหารพวกนี้ เข่นฆ่าพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์นั้นเป็นเรื่องที่ผิดประเพณีเป็นอย่างยิ่ง เพราะทหารไทยนั้นถูกครอบงำทหารตำรวจนั้นถูกครอบงำ ของคนที่มีอำนาจคนที่มีอำนาจนั้นสามารถสั่งการได้ คนที่มีอำนาจนั้นสามารถสั่งให้ศาลตัดสิน จากผิดเป็นถูกจากถูกเป็นผิดได้เพราะฉะนั้นประเทศไทยนั้นไม่ใช่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยประเทศไทยนั้น ประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันกฎหมายมีความแตกต่างกัน ในทางปฏิบัติ คนที่มีอำนาจสามารถปฏิบัติตามความรู้สึกของตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามข้อของกฎหมายเพราะฉะนั้นประเทศไทยไม่ใช่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย70 กว่าปีที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยไม่ใช่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยประเทศไทยหากมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้น พระมหากษัตริย์ไม่สามารถที่จะยินดีหรือยินยอมให้มีการปฏิวัติเกิดขึ้นเพราะการปฏิวัติเกิดขึ้น เท่ากับเป็นการที่พระมหากษัตริย์นั้นสมยอม เท่าเป็นการที่ พระมหากษัตริย์นั้นสมยอมกับทหาร หรือยินยอมให้ทหารเข้ามาล้มล้างอำนาจของประชาชนหมายถึงระบอบประชาธิปไตยหากพระมหากษัตริย์เป็นพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยต้องปกป้อง รัฐธรรมนูญ ไม่สามารถที่ทำให้ทหารนั้นเข้ามาฉีกรัฐธรรมนูญได้เหตุผลในการปฏิวัติแต่ละครั้งนั้นมันเป็นเหตุผลที่ซ้ำๆซากๆไม่จงรักภักดีสถาบันบ้างละ มีการคอร์รัปชันมีการโกงกินชาติบ้านเมืองบ้างละ เหตุผล 2-3 ประการที่ทหารเข้ามาปฏิวัตินั้น มันมีหน่วยงานฝ่ายตุลาการที่จะจัดการ กับนักการเมืองที่ไม่มีความชอบธรรมเหมือนกับต่างประเทศเหมือนกับประเทศที่เจริญแล้วถ้านักการเมืองไม่มีความชอบธรรมมีพฤติกรรมที่ไม่ถูกกฎหมายนั้น เรามีฝ่ายตุลาการจัดการกับนักการเมืองนักการเมืองย่อมอยู่ภายใต้ของอำนาจของกฎหมายไม่มีนักการเมืองเหนือกฎหมายยกเว้นนักการเมืองที่เป็นทหาร ที่ทำตัวเหนือกฎหมายเช่นทหารที่เข้ามาปฏิวัติ ทำลายกฎหมายแล้วฉีกกฎหมายของประชาชนแล้วเขียนกฎหมายของตัวเองขึ้นมาและปฏิบัติตามกฎหมายของตัวเองบางครั้งก็ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของตัวเอง ทำตัวเหนือกว่าข้อกฎหมาย นั่นคือนักการเมืองที่มาจากทหาร เพราะฉะนั้นทหารจึงไม่ใช่นักการเมืองที่อยู่ภายใต้ของกฎหมายทหารคือตัวทำลายกฎหมายเมื่อทหารเข้ามาทำการปฏิวัติล้มล้างอำนาจของประชาชน แล้วได้รับการยินดียินยอมจากพระมหากษัตริย์ประเทศไทยไม่ใช่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย70 กว่าปีที่ผ่านมานั้นมีการฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเป็นว่าเล่นเสียดายที่พระองค์ทรงเกิดที่นครบอสตันซึ่งเกิดขึ้นในผืนแผ่นดิน ที่เปี่ยมล้นไปด้วยระบอบประชาธิปไตย เสียดายเป็นอย่างยิ่งแต่พระองค์ก็ทรงมีพระเยาว์ พระองค์กลับถูกครอบงำ โดยทหาร ครั้งที่พระองค์ ทรงเป็นพระอนุชาเมื่อทหารครอบงำความคิดของพระองค์ก็เปลี่ยนไปคำว่าทศพิธราชธรรม ก็ไม่ได้หยิบยื่นให้กับประชาชนทั้งประเทศอาจจะหยิบยื่นให้กับประชาชน ที่มีความจงรักภักดี เพียงลำพัง หากประชาชนกลุ่มไหนลุกขึ้นมาท้วงติงท้วงหาความยุติธรรมอย่างคนที่ใส่เสื้อสีแดง ที่ขณะนี้เขาลุกขึ้นมา ถามหาความยุติธรรม ก็ไม่มีใครหยิบยื่นให้เขาวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้น มีพี่น้องประชาชนชาวไทยแม้กระทั่งพระภิกษุ ถูกทำร้าย ถูกฆ่าโดย เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจเขาทั้งหลายเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีอาวุธอยู่ในมือเขาทั้งหลายลุกขึ้นมา เขามีแต่มันสมองในอุดมการณ์ของพวกเขาที่ลุกขึ้นมาทวงถามความยุติธรรม พวกเขาอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน พวกเขาอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันพวกเขาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน เขาจึงลุกขึ้นมาทวงถามความยุติธรรม เพราะพวกเขาไม่ได้รับความยุติธรรมแต่สิ่งที่พวกท่าน หยิบยื่นทศพิธราชธรรมให้เขานั้น มันเป็นลูกกระสุนที่ท่านต้องไปพาก ให้เขานั้นต้องเสียชีวิตให้พากพวกเขาไปจากครอบครัวของเขา มันเป็นทศพิธราชธรรมของท่านที่ท่านหยิบยื่นให้เขามันเป็นการสั่งการของคนที่มีอำนาจ ในประเทศชาติ ทั้งที่อำนาจของคนในประเทศชาตินั้น มันเป็นอำนาจที่พระองค์ทรงมีอยู่ ทำไมพระองค์ไม่ลุกขึ้นมา